พี่เป็นกระเพาะมานานสองปีก็ทรมานมากท้องอืดท้องผูกแน่นท้อง
ติดนิสัยกินแล้วชอบนอนดันเลอเปรี้ยวออกมา
แน่นท้องปวดท้อง
ท้องอืดแน่นท้องมีอาการที่อยากจะเลอแต่ก็เลอไม่ออก
มันแน่นเกินไปกินอะไรเข้าไปก็จุกหมด
มันจุกเสียดแบบแน่นหน้าอกมากเวลาเรานอนกลางคืนเนี่ยนอนไม่ได้ค่ะ
หายใจไม่ทั่วท้องลมในกระเพาะเยอะไม่ค่อยผายลม
กินอะไรไม่ได้ค่ะทรมานมากเลยมาเจอคุณหนุ่มกรรชัยนี่แหละโฆษณาจีอดีมันเหมือนอาการที่เราเป็นเลยลองสั่งมาทานดู
พอกินเม็ดเดียวไม่ถึงสิบห้านาทีอาการจะดีขึ้นมากเลย
ตอนทานไปรู้สึกว่าเลอได้ง่ายแล้วก็มีกลิ่นมิ้นท์ออกมาด้วย
ท้องไม่อืดไม่แสบหน้าอกแล้ว
ขับลมได้ดี
จากที่เคยเป็นกรดไหลย้อนมาหลายปีแล้วค่ะ
ความเป็นกังวลในการรับประทานอาหารก็จะหายไปมีความสุขกับมื้ออาหารมากขึ้นนอนหลับสบายดีขึ้นเพราะว่าตัวเองก็ไม่เครียดไม่เป็นกังวลครับ
อาการนี้ไม่มีและสำหรับพี่นะคะ
ลองทั้งทานผลิตภัณฑ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองดูแล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้โรคนี้ หายได้แล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกครับ